เอามาละ
มันตีแล้วมันโดน ตายโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
Panic Attack ไอ้เหี้ย
โอ้ยตกใจยิงดุ้งเลย เฮือกอะ เนี่ยต้องฆ่าไอ้ตัวเล็กตัวนั้นไม่งั้นเดี๋ยวในอนาคตมันจะกลับมาล้างแค้นเราเว้ย
เอ้ย เลวเกินนี่ ไม่
เชื่
เอ้ยข้าบัว
อ
ไอ้สัตว์ละเลว
ไอ้ถูกต้อง เฮ้ยแถวนี้โล่งดีนะเฮ้ยมึงดูถ้ำทางขวาดิ
เฮ้ยหรือเฮ้ย อุ้ยภูเขาโอ้
เฮีย เอาไหมทำทำตรงนี้เลยไหมเนี่ยนี่ตรงเนี้ยตรงนี้เลยไหม
เอาดีเออ ได้
เดี๋ยวบ้านกูจัดการเองโอเคปะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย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 มันตีโคตรแรงเลยนึง
Hey, please come outside.
มันติดมันติดมันติด
โอ้
ต้องรีบนอนแล้วอาร์ต
ยิงอยู่ไหนวะ
รีบนอนแล้วต้องรีบนอนแล้วต้องรีบนอนแล้วอาร์ต
ได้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  อุ้ยนอนไม่ได้ you can sleep ตัวเองโอ้ยหนึ่ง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 ใต้เท้ามึง
หายใช่ไหม มาแล้ว
ครอบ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 ตัวเอง วางบล็อกรอบๆหนึ่งมันมันปีนได้หนึ่งหนึ่ง
เฮียเฮีย
มึงครอบตัวเองแบบคุมตัวเองไปเลยคุมคุมตัวเองไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ได้ไม่ได้มันเอากูมันลักพาตัว
ฮะ
<coughs> เออ เหมือนกูตอนนี้จะบั๊กเว้ยมันเอากูไปไม่ได้
ไอ้เหี้ย
มึงเห็นนี่ใช่ไหมไอ้อาร์ต
เห็น
<laughs> กินแตงโมด้วย
ไปแล้ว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 นอนได้ยังนอนได้ยัง
มันเฮ้ย อ๋อ ยังบั๊ก
มึงลองขุดขุดบล็อกหินด้านใต้เท้ามึงดิ
ได้
เหมือนเหมือนมันมันมันแบบมันจะบั๊ก กระโดดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดก่อน
เกิดมึงลอยฟ้าเนี่ยตอนนี้มึงโป้เหรอเคทีบเหรอ
เอ้ยเล่นโปร
เอ้ย
ฉันเล่นโปร
เฮ้ย มึงมานี่เลยมา ว่ามานี่เลย นอนเลยนอนนอนเลยนอนนอนดูดู
โอ้ย นอน
ดู โอ้ยโอ้ย ไอ้
เอ้า
อะไร
monster nearby
ไหนนอนได้ นอนได้
กูนอนไม่ได้
คนท่าไหนไม่มีอะไรเลย
ไม่รู้แต่มันเขียนว่า monster nearby อ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Herobrine
โอ้ กูตาดำกูมืดกูมืด กูกูก็กลับไปสร้างบ้านต่อเลยแล้วกันนี้
ทางบ้านแบบกากาโกโก
คุยกูด้าน กูกูด้านพอ เฮ้ยกระตุกกระตุกปะ
เฮ้ย มึงเห็นข้างหน้าป่ะอาร์ต
กูไม่รู้ต่อว่าคืออะไรเหี้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ
มันคือฝูงอะไรวะนั่นอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ นั่นจะไม่น่าสาเหตุทำให้กระตุกเนี่ย
อะไรอ่ะ
กูกระตุก
เฮ้ยนอนได้แล้ว
ชัวร์เหี้ย นั่นน่ะสาเหตุทำให้กูกระตุก หมูหนึ่งดูดิ มันโดนเผาเต็มเลย
อะไรอ่ะ เออ มันคือปีศาจจากนรกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอ้ยนกเหี้ยไอ้สัตว์ไม้ไม้ไม้
ไม้ไม้ไม้
ไม้ไม้
เฮ้ย Enderman ไม่ใช่ Herobrine
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรเหี้ยวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ กูไม่กล้าออกมาตัดมัน ไก่เหรอใช่เหรอกูเห็นไก่เหรอ ใช่วะใช่
ไม่เจอน้องพึ่ง
ใช่ไก่จริงเหรอวะ
Come, come outside.
เขาใช่ไม่ไม่ไปหรอกแม่ง
เฮ้ย เอ้ยกูเจอบอมบาดิโลคอคาดิโล
บงพันดิโลเหี้ยอะไรวะ จระเข้เจออะไร
เออบอมบาดิโลคอคาดิโล เดี๋ยวต้องรอทุ่ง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 ซาฮูรและไอ้
<laughs> ไม่ชอบเลยแบบความรู้สึกที่แบบเหมือนแบบเงยหน้าใช่ป่ะตอนตัดไม้แล้วแบบก้มหน้าลงมาที่บ้านมันจ่อหน้ากันนะ
เอออย่างนั้นอะ
หัวเฮียมา
แน่นอน
กูเบื่ออย่างเลยเสียงแบบจู่ๆเสียงมันก็โผล่มากูกลัวนะแบบโผล่มาแค่เสียงก็ได้ตัวไม่ต้องโผล่นะ
ผึ้งนี่เราเราต้องล่อมันยังไงนะกูอยากทำรังผึ้งเทียมอ่ะ
อ่าต้องไม่รู้อ่ะ ไม่เคยไม่เคยล่อผึ้งเหมือนกัน ไม่เคยล่อผึ้งอ่ะกูเป็นคนอ่ะมันเป็นสัตว์ มันเป็นแค่แมลงเนี่ย อุ้ย
อ๋อก็
โอ้โอ้โอ้
อะไรอะไร
เวนดิโก้
เวนดิโก้
อ้าวแล้วทำไมกูมาเกิดอ๋อ
เนี่ยธรรมชาติได้ดีของธรรมชาติ
ไอ้เหี้ยจู่ๆจู่ๆก็เกิดอ่ะไอ้สัตว์กูตก อะไรอะไรยังอยู่เหรอ จู่ๆก็โผล่ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยอ่ะ
เออแย่เลยนะ
น่าจะ น่าจะมีบอทแบบเก็บเสียงพูดแล้วเนาะแบบ เราพูดอะไร
อ่า
บางทีก็จะมีเสียงแว่วๆที่เราพูดไปออกมาด้วยเหมือนบางเกมอ่ะคุณน่าจะเคยเห็นอยู่นะ
โอ้อย่างนั้นน่ะอันตราย
สยองซาด
อ๋อโอเคดิบอยู่
อุ้ย หนึ่งมึงอย่าหันหลัง
อะไร
อุ้ย
ความ
เชี่ยแม่ง มาแล้วฮีโร่บาย
ทำไม Herobrine ต้องชื่อ Herobrine วะ
อะไรอะไร อะไรเชี่ยอะไรจู่ๆเขาคำรามกูตกใจหมดแม่ง เออมันดูสว่างกว่าจริงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นกเหี้ยนี่มึง ขโมยของไอ้สัตว์
คุกกี้มึงหล่นมาแล้ว
ขโมยคุกกี้กูเหี้ย เมดิโก้โกดแมน
ไหน
ไอ้พวกสัตว์มีเขาเอ้ย
เฮ้ย หนึ่ง กูเห็นมากกว่าหนึ่งตัวอีกนะน่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยเลยเต็มไปหมดเลยวะน่ะ โอ้โห อ่อนจัด
เฮ้ยอาร์ต
อะไร
วิ่งไล่มึงอ่ะ เหี้ย
โอ้ย โอ้ มันปีนได้หนึ่ง
โอ้โหแย่แล้ว งั้นต้องเราต้องอยู่แต่ในบ้านไป ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ
โอ้โหกูก็มั่นใจเลยว่าไม่กูไม่มีทางโดนตีได้หรอกไอ้เหี้ยโอ้โหโดนเลยทีนี้ เออ อ่ะ โอ้ยเหี้ยโอ้ตกใจหมด อุ้ย โอ้
เอ้า อะไรอีก
ตัวอะไรไม่รู้อยู่ในถ้ำ
เฮ้ย เฮ้ยรถไอ้เหี้ยรถไอ้เหี้ยรถหมอลำไอ้สัตว์เพลงรถหมอลำ
หนึ่งมันมองหน้ากูหนึ่ง มันยืนมันยืนมองหน้ากูหนึ่งมึงเห็นปะ
เห็นดิ
เฮ้ยโอ้หนึ่ง ดูนี่ดูนี่
อะไร
อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยถ้า ถ้าเราไม่มองมันมันจะขยับมาอุ้ยถ้าเราไม่มองมันมันจะขยับมา อุ้ยมันปีนได้
ไอ้ที่นี่ลากเข้ามาหากูไอ้เหี้ย
ขึ้นไหม ตอนมีหญ้า
อ่ะขึ้นไป
ถ้าถ้ามีหญ้าก็ต้องมีทางขึ้นปะ
ไอ้เหี้ยกู จะบ้านเนี่ย
อุ้ยอุ้ยกดแมน
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วใช่ไหม โอ้ย กูเกลียดที่สุดเลยกับการที่แบบจู่ๆมันโผล่มาจากความมืดเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ยใจกูจะวายตาย
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
กูหัวใจกูจะวายตายหนึ่งไอ้เหี้ย
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นๆนะไอ้น้อง
แฟนคลับมึงกีคือฮีโร่บายใช่ปะแฟนคลับของกูเหมือนจะเป็นโค้ดแมนว่ะ
<laughs>